ปลื้มปิติในหลวงพระราชินีทรงรับสรพงศ์ชาตรีเป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ จากกรณีพระเอกรุ่นใหญ่สรพงศ์ชาตรีป่วยด้วยโรคมะเร็งปอดมีอาการสำลักอาหารจนต้องเข้า ICU รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับแสดงความเป็นห่วงอย่างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากมีข่าวว่าสรพงษ์ต้องฉีดยารักษาอาการเข็มละ 180,000 บาท ล่าสุดดวงเดือนจิตไทยสงฆ์ภรรยาของสรพงศ์ชาตรีได้โพสต์ภาพตนเองขณะเข้ารับพระราชทานแจกันดอกไม้และกระเช้าเยี่ยมจากผู้แทนพระองค์ลงในเฟซบุ๊กส่วนตัวพร้อมข้อความว่า 21 กุมภาพันธ์ 2565 พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้คุณจันทนีธนรักษ์รองราชเลขาธิการเป็นผู้แทนพระองค์เชิญแจกันดอกไม้และกระเช้าเยี่ยมพระราชทานมามอบให้แก่สรพงศ์ชาตรีและทรงรับเป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอย่างหาที่สุดมิได้ขอทั้งสองพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานข้าพระพุทธเจ้านางสาวดวงเดือนจิตไทยสงฆ์และครอบครัว